วินเมทาวินเขาคือศูนย์กลางแห่งกระแสความนิยมของซีรีส์ไทยที่กวาดความสำเร็จไปทั่วเอเชียขเขาโลดแล่นบนเวทีหลากแขนงด้วยความมั่นใจและมียอดผู้ติดตามบนเวยป๋อกว่าล้านคนหัวข้อส่วนตัวแฮชแท็กวินลินฮันจมียอดอ่านสะสมกว่า93ล้านครั้งเขาได้นำเสนอแนวคิดด้านความงามเชิงศิลป์แบบล้ำสมัย พร้อมถ่ายทอดเสน่ห์วัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เปล่งประกายบนเวทีแฟชั่นระดับนานาชาติยิวินเมทวินขึ้นเวทีครัรยนเให้พี่วินเมทวินขึ้นเวทีครับพร้อมอวยพรให้พี่วิงเวียขึ้เวทีรร้มอวยหี่วิน่มวข้นเวทัร้องอวยพรให้พี่นเีนเพ้อมอวยรใ้ี่านเมขงเว่ยัวมอบรางวัลครับ 阿婆、啊，我们先抬路费好谢谢，谢谢谷女士，现在可以回到观礼席观礼。阿婆、啊，我们先请宝好非常感谢。大家好，我是 w i 我的中我的中文名字是林汉洲。今天我很开心啊、呃，在这里。 สวัสดีครับผมชื่อวินเมทวินนะครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มางานนี้นะครับก็ดีใจมากๆครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่พพอร์ตวินมาโดยตลอดนะครับขอบคุณ่วโปรด้วยนะครับผมก็รางวันนี้อีกจะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งรางวันนะครับที่วินจะนําไปพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีต่อไปนะครับขอบคุณครับเชียรเซนิมอนขอเสียงปอบมือให้กับพี่วินเมทวินครับ